สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกันอีกสักครั้งนะครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่องเกล็ดนะครับ เกล็ด โดยเฉพาะวันนี้ผมจะยกมาอยู่สองสามเกล็ดนะครับ เป็นเกล็ดพิฆาตนะครับ โดยที่ว่าจริงๆ แล้วมันก็มีเยอะนะครับสำหรับเกล็ดพิฆาต ไล่ดูก็มีเยอะนะครับ เสือซ่อนเล็บ เหน็บใน ชัยบาดาล ผลาญศัตรู งูจงอาง ขุนแผนสะกดทัพ เกล็ดกากบาท โอ้ เกล็ดอะไรเยอะแยะนะครับ มันก็ถ้าพูดกันจริงๆ มีเยอะนะครับสำหรับเกล็ดพิฆาต แต่ส่วนใหญ่คนจะไม่รู้นะครับว่าไก่เรามีเกล็ดอะไรมั่ง ตัวนี้เขาเรียกว่าเกล็ดอะไร ดูจะไม่ค่อยครบนะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะมองข้ามไปนะครับ ว่าเกล็ดเราบางทีมีเกล็ดพิฆาต แต่เราไม่รู้ว่ามันคือเกล็ดอะไร เขาเรียกว่ายังไง อย่างนี้ก็มีนะครับ อย่างเด็กๆ แถวซุ้มนะครับ แถวซุ้มเด็กรุ่นเหมือนรุ่นลูกนะครับ ก็เอาไก่มาตี โอ้ ตีดีมาก แต่ไม่เคยรู้เลยว่าเกล็ดเขามีเกล็ดอะไร วันนั้นผมได้มีโอกาสได้ไปนั่งดูนะครับ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ ทำไมไก่ตัวนี้มันตีดีจัง ผมก็ได้มาจับดูนะครับ จับดูเกล็ด โอ้ มันมีเกล็ด มีเกล็ดชัยบาดาล มีเหน็บนอก มีทั้งเสือซ่อนเล็บ โอ้ ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่ามันมีอยู่สามเกล็ดหลักๆ นะครับ มีทั้งชัยบาดาล มีทั้งเหน็บนอก นี่คือเกล็ดเสริมนะครับ เหน็บนอกไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เกล็ดเหน็บนอก แต่ว่ามีก็ดี เพราะว่าจะได้เสริมพิฆาต เสือซ่อนเล็บอย่างเงี้ย เสือซ่อนเล็บก็เป็นเกล็ดที่ตีหักตีชักนะครับ เกล็ดประเภทนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะพูดเรื่องเกล็ดกากบาทนะครับ ที่บางคนก็รู้กันหมดแล้วล่ะ ทั่วประเทศทั่วโลกแล้วล่ะ เกล็ดกากบาทเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะครับ จะให้ดีมากๆ เลย ก็คือให้มันอยู่ตรงหน้าเดือยนะครับ ตรงหน้าเดือย จะเป็นรูปไม้คูณ ไม้บวก ดีหมดนะครับ เพราะว่าเกล็ดตัวนี้เป็นเกล็ดที่ ใช้ต่อจัดนะครับ อันนี้คือไม่เอาโบราณมาพูดนะครับ เพราะว่าผมเคยมีมาแล้ว เกล็ดกากบาทหน้าเดือย ผมมีสองข้างด้วย และตีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตีหักตีชักตีเย็บไม่ทันจริงๆใช้ต่อสุดๆนะครับ ใช้ต่อแบบขึ้นเป็นโดนนะครับ ประเภทนี้นะครับ ผมเคยมีอยู่ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็ยังเลี้ยงไก่นะครับ ทั้งทำงานและก็เลี้ยงไก่ไปด้วยนะครับ ก็ คนมันใจรักนะครับ ก็ขนาดหนังสือเกล็ดไก่ไม่มีเราก็ไปหาเสาะแสวงหาตามห้างตามอะไรนะครับ แล้วได้มาเล่มหนึ่งนะครับ ไว้เฉพาะดูเกล็ดไก่นะครับ สมัยนั้นโทรศัพท์ทาง YouTube อะไรเราก็ไม่มีนะครับ เรามีแค่โนเกียธรรมดานะครับ ก็ไม่มีหนังมีอะไรมีคลิปให้ดูเหมือนทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้จะดูยังไงก็มีหมดนะครับ ก็ได้ไปซื้อมา ก็ศึกษาเกล็ดไก่อยู่สักระยะหนึ่งนะครับบังเอิญว่าผมก็ได้ไก่ตัวนี้มาด้วยนะครับ เกล็ดกากบาทผมก็ได้มา ผมก็เอามาลองดูนะครับ ว่าจะดีไหมแต่สุดท้ายนะครับ ดีมากๆเลย ไก่ตัวนั้นผมก็ไม่ได้เอาที่อื่นนะครับ เอาที่บ้านนะครับ ที่บ้านพ่อเลี้ยงไว้นะครับ ก็เลี้ยงไว้ ผมก็มาคัดไป ผมก็ใช้เชือกฟางผูกไว้นะครับ บอกว่าห้ามมาไปทำอะไรนะครับ ก็จากวันนั้นมามันก็โต ผมก็ได้เอาไปเลี้ยงนะครับ ก็ปรากฏว่าใช้ได้จริงๆนะครับ ตามเกล็ดที่เขาพูดเลย เกล็ดกากบาทตัวนั้น ตีดีสุดยอดก็ว่าได้นะครับ ชนะไก่เร็วไม่เกินอันนะครับ ตัวนั้น นี่แหละครับ เกล็ดพิฆาตจริงๆจะมีเยอะนะครับ แต่เพียงว่าเราเอาที่เกล็ดที่สำคัญที่เราเคยได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ และอีกเกล็ดหนึ่งก็คือชัยบาดาลครับ สุดยอดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแตกเรียงลงมานะครับ ทุกนิ้ว ตลอดนิ้วเลยนะครับ นิ้วเฉพาะนิ้วก้อยนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแตกหรือเป็นเหน็บก็ได้นะครับ เกล็ดประเภทนี้ก็คือชัยบาดาล นี่ก็ถือว่าใช้ต่อจัด ที่ผ่านมานี่ ไก่สองประเภทนี้ กากบาทนาเดือยกับชัยบาดาลนี่ ถือว่าถ้ามาเจอกันนะครับ ถ้าไก่เป็นไก่สองตัวมาเจอกันนี่ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ไก่ประเภทนี้ถือว่าใช้ต่อจัดทั้งคู่นะครับ นี่แหละครับ จากประสบการณ์ที่เคยมีก็จะเล่าฟังวันละนิดวันละหน่อยนะครับ สำหรับวัยรุ่นมือใหม่นะครับ คนเก่าๆเซียนก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อาจจะเก่งกว่าผม รู้มากกว่าผมก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าสำหรับวัยรุ่นรุ่นใหม่ขึ้นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าเกล็ดประเภทไหนดี เกล็ดประเภทไหนไม่ดีนะครับ นี่อยากจะให้เอาไปศึกษาทดลองเฉยๆนะครับ สำหรับวัยรุ่นมือใหม่นะครับ ที่อยากจะเลี้ยง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ จะคัดแบบไหน ที่จริงแล้วทุกวันนี้มันคัดไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าทาง YouTube ทางอะไรก็มีให้ดูนะครับ เข้าไปดูได้ตามช่องต่างๆนะครับ มีทุกรูปแบบนะครับ มีทุกเกล็ด เราจะดูเกล็ดนู้นเกล็ดนี้ เราก็พิมพ์เข้าไป เราก็ค้นหาดูได้เลยนะครับ เสิร์ชเข้าหาดูได้เลย นี่แหละครับ ทุกวันนี้มันไม่ต้องไปหาซื้อหนังสือเหมือนสมัยก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมต้องดิ้นรนไปหาซื้อหนังสือนะครับ เพื่อจะได้มาศึกษา นี่แหละครับ ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะครับ